สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมก๊อฟ54วัฒน์กันอีกเช่นเคยนะผมเราจะพาท่านผู้ชมมาชมรถ Mercedes-Benz 1 คันนะฮะเป็น E-Class นะเป็นรุ่นที่เหมือนกับว่าเป็นช่วงรอยต่อระหว่างรถเครื่องสันดาปนะฮะไปสู่เครื่องยนต์ไฟฟ้านะครับผมนั่นก็คือเจ้า E350e Plugin Hybrid นะฮะคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับผม AVANTGARDE นะฮะเรามาดูกันว่าเจ้ารุ่นเริ่มต้นเนี่ยมีอะไรใช้บ้างและมันโดดเด่นอย่างไรแล้วต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยสวยไมล์น้อยสภาพโคตรดีนะผมติดตามรับชมมาในคลิปได้เลยครับ นั่นก็คือเจ้าคันนี้นะผม Mercedes-Benz E350e Plugin Hybrid รุ่น AVANTGARDE นะครับผมคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่ให้ออปชั่นมาดีมากๆนะครับผมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะฮะคือมีมาในรุ่นเริ่มต้นเลยนะผมไม่ได้กักเอาไว้สำหรับรุ่นรองท็อปหรือว่าตัวท็อปอย่าง AMG Dynamic นะแต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างนะครับผมที่ขาดหายไปเหมือนกันนะเดี๋ยวเรามาตามชมกันนะผมคันนี้ปีโมเดล 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 31,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับผมราคาจำหน่ายณตอนนี้อยู่ที่ 2,149,000 บาทนะครับตอนออกห้างป้ายแดงของเขานะฮะราคาอยู่ที่ 3.5 ล้านบาทนะแล้วก็มีการปรับลดราคาลงมานะครับผมเพื่อตอบรับกับสภาพการตลาดของเมืองไทยนะเหลือ 2.9 ล้านบาทนะในรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าซื้อคันนี้ไปนะรถอายุเนี่ยเพียงแค่ 2 ปีกว่าๆนะครับผมประหยัดกว่าป้ายแดงไปจนถึง 7-8 แสนบาทเลยนะอันนี้ก็อยู่ที่คุณลูกค้าตัดสินใจอยู่ที่ท่านผู้ชมและว่าจะเลือกคันนี้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาชมทีละจุดทีละจุดกันเลยเริ่มจากที่ภายนอกกันนะฮะในส่วนของภายนอกนะครับผมด้านหน้าของเขาเนี่ยได้ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะแต่ยังไม่มีระบบ Intelligent Light System เหมือนรุ่นพี่ๆอย่าง Exclusive หรือว่า AMG Dynamic นะครับผมยังเป็นไฟ LED แบบ High Performance อยู่นะผมนั่นก็คือไม่มีในส่วนของระบบหักหลบแสงรถที่สวนมานะครับแล้วก็หักเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยไม่มีในโคมไฟของ AVANTGARDE นะครับในส่วนของกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าดาวใหญ่แบบเดียวกับตัว AMG Dynamic นะครับผมก็ดูสวยงามดีเพียงแต่ว่าตรงโลโก้ของเขาไม่มีในส่วนของเรดาร์หรือว่า Adaptive Cruise Control นั่นเองนะฮะก็ยังเป็นโลโก้แบบโครเมียมธรรมดาไม่ใช่เซรามิกนะที่กันชนด้านล่างนะครับมีไฟตัดหมอกไหมไม่มีนะฮะเอาใหม่ ขึ้นไปหน่อยขึ้นไปหน่อย ลงมาที่ด้านล่างที่กันชนนะผมก็มีในส่วนของ parking sensor มาให้นะผมคันนี้เนี่ยมี parking sensor ให้รอบคันเลยนะ ก็คือมีระบบในส่วนของการเข้าซองอัตโนมัติด้วยนะครับผมสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะหรือว่าคุณผู้ชายนะครับ ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในการเข้าซอง เวลาเราหาลานจอดรถในห้างอะไรอย่างนี้นะ ก็จะมีระบบถอยเข้าอัตโนมัติให้ด้วยนะฮะเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ใช้งานนั่นเองนะครับ ลงมาที่กันชนด้านล่างก็มีในส่วนของ parking sensor นะฮะก็จะมี parking sensor ให้รอบคันเลยนะผมเพราะว่ามีในส่วนของระบบถอยจอดเข้าซองอัตโนมัตินะครับผมสำหรับรุ่น AVANTGARDE ก็มีแล้วนะ ไม่ต้องจำเป็นต้องไปซื้อ AMG แล้วนะฮะมีถอยจอดเข้าซองอัตโนมัติด้วยนะครับผมรูปแบบของกันชนเนี่ยก็จะคล้ายๆ AMG นะครับผมมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยคือตรงนี้นะฮะมันจะไม่มีเขี้ยว ถ้า AMG มันจะมีเขี้ยว 2 อันแต่ถ้าเป็น AVANTGARDE เนี่ยมันจะไม่มีเขี้ยวนะผมส่วนตัวนะผมมองว่า AVANTGARDE ดูเท่ดูหล่อกว่านะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่สำหรับท่านผู้ชมอันนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูได้นะฮะแล้วก็ยังมีการตกแต่งนี่ริ้วโครเมียมนะฮะทำให้ด้านหน้ามันดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะอันนี้คือในส่วนของด้านหน้านะก็หล่อแล้วหล่อมากนะฮะด้านหน้าคือหล่อมากสีสันโคตรเรียบร้อยเลยนะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะมาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างของเขาเนี่ยสวมใส่ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับผมเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วที่ลายดูหล่อดูเท่มากๆนะฮะเป็นสี two-tone แล้วดูคาลิเปอร์เบรกเขาเนี่ยนะเป็นสีน้ำเงินเอ้ยมันดูเท่นะมันดูหล่อมากเลยนะครับผมสวมใส่ยางเนี่ยเป็นยาง run flat นะครับผมเป็นยางนิรภัยนะคันนี้ไม่มียางอะไหล่ให้นะครับผมก็จะมีเพียงแค่ในส่วนของชุดปะยางฉุกเฉินชุดเติมลมยางไฟฟ้าให้นะครับผมและยางเนี่ยด้านหน้าและด้านหลังไม่เหมือนกันนะขนาดมันจะไม่เท่ากันนะฮะด้านหน้าของเขานะครับผมขนาดยางเนี่ยจะอยู่ที่ 245 45 R18 นะฮะส่วนของยางด้านหลังเนี่ยจะเป็น 275 40 R18 นะครับผมขนาดยางก็จะแตกต่างกันเนาะมันก็ทำให้สมรรถนะการขับขี่เนี่ยคือเขาคิดค้นมาแล้วแหละว่ามันสมรรถนะดีที่สุดแล้วนะครับผมก็จะเป็นยางไซส์นี้นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะด้านบนกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED นะเป็นแบบ Two Tone นะด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวถังรถนะฮะส่วนด้านล่างเป็นสีดำเงาดูหล่อดูเท่มากแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าด้วยพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้านะฮะมือจับประตูนะครับผมไม่มี keyless มาให้นะครับผมกุญแจอัจฉริยะที่ประตูไปไหนไม่มีนะครับผมไม่สามารถที่จะแตะล็อกรถได้นะครับผมตรงนี้แอบเสียดายน่าจะใส่มาให้ในทุกรุ่นย่อยเลยนะฮะอันนี้คือเขากักเอาไว้นะให้ซื้อรุ่นรองท็อปอย่าง Exclusive หรือว่า AMG Dynamic นะครับผมอ่ะดูการตกแต่งด้านข้างของเขาเนี่ยขอบกระจกของเขานะก็จะมีโครเมียมนะเป็นแบบกึ่งเงากึ่งด้านนะครับผมก็ดูเท่ดูหล่อดีนะด้านล่างก็จะมีโครเมียมเหมือนกันนะฮะตกแต่งเป็นริ้วนะฮะไล่จากแก้มด้านหน้าจนถึงประตูด้านท้ายนะครับผมทำให้ด้านข้างเขาดูมีมิติขึ้นและเส้นสายของเขาเนี่ยดูไม่ยุ่งเหยิงนะฮะดูเรียบหรูมากๆนะฮะมีแค่เส้นตรงนี้เส้นเดียวเองเป็นเส้น speed line นะครับผมก็ทำให้ด้านข้างของรถเนี่ยดูมีเสน่ห์นะดูมีเสน่ห์มากๆนะครับผมเรามาดูที่ด้านท้ายกันต่อนะฮะ ส่วนของด้านท้ายรถนะครับผมจุดเด่นของเขาเลยก็คือไฟท้ายของเขานะไฟท้ายของเขาจะทำเป็นประกายเพชรนะฮะนี่คือยังไม่ได้เปิดไฟแค่แสงแดดมันส่องลงมาก็ดูหล่อแล้วนะดูสวยงามดูหรูหรามากๆเป็นแบบ LED ด้วยนะครับผมดูเท่มากๆแล้วก็ด้านล่างของไฟฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีในส่วนปลั๊กชาร์จแบตนะฮะเอาไว้เสียบปลั๊กชาร์จแบตในส่วนของระบบไฟฟ้านะเพราะว่ามันสามารถที่จะชาร์จแบตได้แล้วก็ใช้งานในส่วนของระบบ EV ได้แบบไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะฮะในระยะไม่กี่กิโลเมตรหรอกนะเดี๋ยวผมค่อยไปแจ้งกันที่หน้าห้องเครื่องแล้วกันเนาะที่กันชนนะผมก็มี parking sensor นะฮะแล้วก็การตกแต่งของเขาก็จะมีปลายท่อแบบสแตนเลสสวยงามนะเป็นปลายท่อคู่นะเหมือน AMG เลยนะครับผมฝาท้ายของเขายังเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยในรุ่นเริ่มต้นมีฝาท้ายไฟฟ้าใส่เข้ามาให้แล้วนะครับผมเพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นประกอบในประเทศไทยนะครับผมก็จะมีในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้านะแต่ถ้าเป็นรุ่นที่นำเข้าจากต่างประเทศมันจะไม่มีนะก็แปลกดีเหมือนกันเนาะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าสามารถกดปิดได้จากปุ่มแดงๆตรงนี้นะฮะการจุสัมภาระของเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีนะผมถึงจะมีแบตเตอรี่ที่ด้านท้ายก็เถอะนะเนี่ยมีแบตเตอรี่เป็นแบบลิเธียมไอออนนะฮะเป็นแบบลิเธียมไอออนนะครับผมวางอยู่ด้านท้ายตรงนี้พื้นที่การเก็บของก็จะประมาณนี้จะมีพื้นที่ต่างระดับอยู่ประมาณ1ฝ่ามือนะฮะตรงนี้ก็ลองตัดสินใจกันดูนะมีที่เกี่ยวกับข้าวนี่ที่เกี่ยวกับข้าวด้วยนะเอาไว้เวลาเราไปช้อปปิ้งมีถุงใช่ไหมก็มาแขวนได้นะครับแล้วก็มีชุดปฐมพยาบาลนะมีชุดปฐมพยาบาลให้นะผมตามสไตล์รถยุโรปเลยนะฮะด้านล่างตรงนี้มีปลั๊กชาร์จไฟให้นะครับผม1อันนะนี่ปลั๊กชาร์จไฟเอาไว้เสียบไฟบ้านชาร์จแบตรถนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของเครื่องมือการถอดล้อถอดอะไรพวกนี้แหละนะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้นะ นี่คือการจุสัมภาระของเขาการปิดก็กดปุ่มปุ๊บฝาท้ายก็จะปิดลงมาแบบเท่ๆหรูๆนะครับผมไม่ต้องใช้แรงดึงอะไรเลยนะโอเคมาดูโครงสร้างด้านข้างกันต่อเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับในส่วนของโครงสร้างด้านข้างเนี่ยก็ดึงขอบประตูลงมาเลยนะครับผมนี่คุณก็จะเห็นรอยอาร์คไฟฟ้าแล้วก็กรของเขานะฮะกรที่ประตูเนี่ย กรสภาพเดิมๆไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมแล้วก็เม็ดอาร์คเห็นไหมเรียงตัวกันสวยเลยนะครับจุดสังเกตของ Mercedes-Benz นั่นก็คือจะมีตัว Y นะฮะเนี่ยตัว Y เห็นไหม ตัว Y เนี่ยถ้ารถไม่เคยทำสีรถไม่เคยมีการพ่นสีตัว Y จะเห็นได้ชัดนะครับแบบคันนี้นะจะเห็นได้ชัดมากนะครับผมแต่ถ้า มีซ่อมสีมีซ่อมตัวถังมาไอตัว Y นี้ก็จะหายไปนะครับผมเพราะว่าตัว Y ตรงเนี้ยมันไม่ได้ลึกมากมันตื้นๆเองนะถ้ามีการพ่นสีสาดเข้าไปเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับผมอันนี้คือวิธีสังเกตของ Mercedes-Benz นะลองดูรถตัวเองก็ได้นะถ้าใครขับ Mercedes-Benz อยู่นะครับผม นี่คือด้านข้างประตูท้ายมาดูประตูหน้ากันต่อนะฮะประตูบานหน้านี่ก็ดูที่เสานะครับเสา B ก็จะเห็นสติกเกอร์ต่างๆที่ Mercedes-Benz เขาติดมานะครับผมกลอนประตูหัวน็อตไม่บานนะฮะหัวน็อตคมๆเลยไม่เคยถอดนะครับผมแล้วก็ซับด้านในกระดูกงูนะฮะนี่นะครับผมดึงเลยดึงเลยนี่ เห็นไหมเห็นตัวเลขไหม เนี่ยยังเห็นคมชัดอยู่นะผมเนี่ยคือจุดสังเกตของเขานะฮะรถทุกคันจะมีจุดสังเกตนะครับผมคุณลองหาวิธีสังเกตดูดีๆนะครับผมแต่ว่าถ้าดูในคลิปนี้ดูในคลิปผมก็จะบอกให้ทุกคันว่าวิธีสังเกตของรถรุ่นนั้นๆเนี่ยดูตรงไหนนะฮะอย่างคันนี้เนี่ย Mercedes-Benz ดูตัวเลขดูตัว Y นะฮะมันก็จะมีอยู่ทุกช่วงของขอบประตูนะก็ลองหาดูได้นะครับผม นี่นะสภาพเดิมๆสวยๆเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องและเครื่องยนต์กันต่อครับ เรามาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับผมเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยใช้รหัส M274 นะผมเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะฮะแรงม้าของเครื่องยนต์อย่างเดียวอยู่ที่ 211 แรงม้านะครับผมที่ 5,500 รอบต่อนาทีนะแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรที่ 1,200 ถึง 4,000 รอบต่อนาทีทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะผมมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวให้กำลังอยู่ที่ 88 แรงม้านะผมแรงบิดของมอเตอร์อยู่ที่ 440 นิวตันเมตรนะฮะถ้าทั้ง2อย่างทำงานร่วมกันนะครับผมแรงม้าสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 286 แรงม้าเลยนะฮะแรงม้าเยอะมากๆนะครับผมอัตราการเร่งการขับขี่เนี่ยคือตอบสนองได้ทันใจว่องไวมากมาพร้อมระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดนะครับผมหรือว่าที่ทาง Mercedes-Benz เรียกนั่นก็คือ 9G-Tronic นั่นเองนะครับผมต้องบอกว่าคันนี้สมรรถนะดีมากๆและที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะผมคุณสามารถที่จะใช้งานเฉพาะระบบไฟฟ้าอย่างเดียวเพียวๆก็สามารถทำได้นะผมเพราะว่าเป็นแบบ plug-in คุณชาร์จแบตตอนกลางคืนชาร์จมาตอนเช้าแบตเต็มคุณขับไปทำงานนะฮะในระยะทางที่ไม่เกิน 40 กิโลเมตรคุณใช้ไฟฟ้าอย่างเดียวเลยไปขับไปทำงานขากลับก็ใช้น้ำมันนะฮะมันจะช่วย save ในส่วนค่าใช้จ่ายเรื่องค่าเชื้อเพลิงได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมอันนี้คือจุดขายของเขานะและคันนี้เนี่ยโครงสร้างต้องบอกว่าสวย 100% นะครับผมหัวน็อตแต่ละจุดไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะฮะสภาพเดิมๆเลยนะครับผมสวยมากอ่ะคันนี้คือน้องๆป้ายแดงเลยนะครับผมออกมาจากโรงงานยังไงณตอนนี้ก็ยังเป็นเช่นนั้นนะฮะไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยทำสีสภาพเดิมๆนะครับผมอ่ะนี่คือห้องเครื่องของเขานะฮะห้องเครื่องของเขาและเครื่องยนต์ของเขานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อแล้วผมว่าการนั่งโดยสารด้านท้ายด้านหน้าเป็นอย่างไรการนั่งขับขี่เป็นอย่างไรมีออปชั่นอะไรใช้บ้างตามมาที่ห้องโดยสารครับ เรามาดูภายในของ Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid คันนี้กันนะครับผมด้านหลังเนี่ยต้องบอกว่าเบาะมันดูเท่มากๆเลยนะฮะเป็นเบาะที่มีการตัดลวดลายใหม่ทำดีไซน์ใหม่มันดูหรูหรามันดูเท่มันดูน่านั่งมากๆนะครับผมดูในส่วนของเบาะรองนั่งเนี่ยเห็นไหมเขาทำลวดลายมาแบบเฮ้ยมันดูเท่ดีนะแล้วก็เนื้อเบาะเนี่ยนุ่มมากๆนุ่มมากนะฮะนุ่มมากๆเลยนะผมเหมือนกับโซฟาที่บ้านเลยนะครับมันนั่งได้อย่างแบบน่าจะนั่งได้สบายมากๆแล้วก็จริงๆแล้วมันนั่งได้3คนนะแต่ว่าตรงกลางเนี้ยเวลานั่งเนี่ยมันก็จะมีจุดบั๊กนิดนึงคือตรงกลางมันจะสูงมากเห็นป่ะ มันสูงมากๆนะผมทำให้เวลาเรานั่ง 3 คนด้านท้ายเนี่ยอาจจะทำลำบากนิดหนึ่งนะฮะต้องนั่งได้แค่2เนี่ยกำลังสบายเลยนั่ง 2 คนเนี่ยนะสวยงามมาเดี๋ยวเข้าไปนั่งข้างในก่อนปึ๊บ เราก็เข้ามานั่งด้านในแล้วนะผมต้องบอกว่าตัวเบาะของ Mercedes-Benz E350e เนี่ยทำเนื้อเบาะได้ค่อนข้างดีนะมันโอบกระชับกับตัวมันโอบกระชับกับต้นขาของเราแล้วก็การที่เขาทำแบบเนี้ยมันรองรับกับก้นเราอ่ะมันรองรับกับก้นเราจริงๆนะไม่ได้แบบขี้โม้หรือว่ากูอยากขายอะไรอย่างนี้นะเฮ้ยมันเรื่องจริงมันนั่งได้สบายมากๆนะผมแต่ว่าฐานเบาะของเขาเนี่ยต้องบอกว่ามันสั้นไปหน่อยหน่อยเดียวหน่อยเดียวไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะฮะก็ถือว่าโอเคนั่งสบายมากๆและก็ฟังก์ชันด้านท้ายเนี่ยที่ให้มาก็ให้มาเยอะนะมีไฟส่องสว่างมีมือโหนให้นะฮะซ้ายขวาเลยนะแล้วก็มีม่านบังแดดนี่ม่านบังแดดเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้นั่งโดยสารตอนท้ายมีม่านด้านหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะฮะ มันทำให้เราแบบนั่งแล้วก็เป็นส่วนตัวเนาะแล้วก็การตกแต่งแผงประตูของเขาคุณจะเห็นไฟนี่เป็นไฟ Ambient Light นะฮะที่คุณสามารถปรับเฉดสีได้สีแม่งมีเยอะมากเป็นแบบ RGB อ่ะถ้าคุณซื้อคอมประกอบมาเห็นไฟ RGB ป่ะที่มันจะวุบวับวุบวับเฮ้ยมันเป็นแบบเดียวกันเลยนะฮะคุณปรับชอบเฉดไหนคุณปรับเอาเลยนะฮะมันปรับได้อย่างอันเนี้ยมันเป็นสีม่วงๆเห็นป่ะสีม่วงๆเฮ้ยมันดูเท่มันดูหล่อนะถ้ากลางคืนมันจะดูสวยนะครับผมแล้วก็การตกแต่งของเขาก็จะเป็นแบบสีสแตนเลสนะเป็นสีสแตนเลสสีเงินนะที่แผงประตูนะแล้วก็วัสดุของเขาเนี่ยงานดีงานดีเป็นแบบบุนุ่มมาทั้งบานเลยนะครับผมเฮ้ยตรงนี้ถือว่าโอเคเลยมีช่องแอร์ด้านหลังให้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบปรับแยกจากด้านหน้านะ มันเป็นแบบแค่แรงลมเป่าลมจากด้านหน้ามาให้ด้านหลังเท่านั้นเองนะและที่สำคัญที่เขาซ่อนเอาไว้มีปลั๊ก USB เอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์ให้2ตำแหน่งมี outlet ให้1ตำแหน่งด้วยนะครับผมตรงนี้ปลั๊กมีนะมีเยอะมากนะครับผมด้านหลังนี่คือชาร์จแบตกันกระจุยกระจายแน่นอนนะครับแล้วก็ที่พักแขนตรงกลางนี่ที่พักแขนของเขานะครับด้านในเนี่ยมันไม่มี USB นะแต่ว่าใส่ของได้นะครับผมแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำเป็นแบบเปิดแยกซ้ายขวาแบบนี้ ก็ทำว่าหรูหราดีนะทำมาหรูหราดีนะผมวัสดุแข็งแรงดูนะแข็งแรงดูดีมาก ก็ประมาณนี้นะครับผม นั่งสบายว่ะนั่งสบายนะฮะหลังคาของเขาก็เป็นแบบบุนุ่มด้วยนะเป็นแบบบุนุ่มด้วยนะเป็นแบบผ้าแล้วก็บุนุ่มด้านในมาเฮ้ยมันดูเท่มันดูหรูหรามันดูเหมาะสมกับ Mercedes-Benz จริงๆเลยอ่ะ โอเคแล้วก็ลืมบอกติดตั้งเบาะเด็กได้นะฮะมี ISOFIX ให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผมถ้าท่านใดมีลูกน้อยนะฮะก็สามารถติดตั้งเบาะเด็กได้เนาะโอเคเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อครับ เรามาดูด้านหน้าของ Mercedes-Benz คันนี้นะครับผม E350e Plug-in Hybrid AVANTGARDE นะครับผมด้านหน้าของเขาเนี่ยเริ่มจากวัสดุกันก่อนเลยวัสดุเนี่ยดูพรีเมียมมากๆคือมันเป็นแบบบุนุ่มมาเป็นนวมอ่ะเป็นนวมบุนุ่มมาจับสัมผัสนี่คือแน่นหนามากๆนะฮะและการตกแต่งของเขานะฮะเป็นสีสแตนเลสนะผมกัดลวดลายกราฟิกเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเป็นลวดลายกราฟิกที่มันดูเท่มันดูหรูมันดูแพงอ่ะนะครับแล้วก็บวกกับมีไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารเนี่ยที่สามารถปรับเฉดสีได้เยอะมากๆนะผมคุณอยากได้สีแดงสีชมพูอ่อน สีบานเย็น สีส้มมรกตอะไรปรับได้หมดนะฮะ ปรับได้หมดเลยนะฮะ มันสีเยอะมาก มันเป็นแบบ RGB นะครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาจริงๆ คือหน้าจอตรงนี้นะ หน้าจอเป็นแบบ wide screen นะครับผมขนาด 12.3 นิ้ว เป็นแบบ Cinema Wide อ่ะ คือมันเป็นหน้าจอแบบยาวนะครับผม มีระบบต่างๆ ให้ใช้งานเยอะแยะมากมายไปหมดเลย อย่างที่เปิดอยู่นะ ตอนนี้ก็คือระบบนำทางนะฮะ เป็นแผนที่ navigation นะครับผม เป็นแผนที่นำทางเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับผม แล้วมีระบบวิทยุนะฮะ สื่อความบันเทิงนะครับผม ระบบโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ Mercedes Me Connect นะครับผม ก็จะเป็นในการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันของทาง Mercedes-Benz หรือว่าจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะผมรองรับทุกระบบเลยนะฮะตรงนี้ทำมาดีมากทำมาดีมากนะผมทันสมัยมากๆ และที่สำคัญมีในส่วนของระบบรถยนต์ตรงนี้ก็คือ คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการทำงานของระบบต่างๆ ได้อย่างอิสระนะผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบปรับอากาศ ระบบไฮบริดเอาไว้ดูข้อมูลต่างๆ การชาร์จแบตแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่วิ่งได้กี่กิโลนะฮะดูได้ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะตรงนี้คนที่ขับ Mercedes-Benz เขาจะชอบมากก็คือ Dynamic Select นั่นก็คือโหมดการขับขี่นะครับผมที่คุณสามารถเลือกตั้งค่าได้ตามที่คุณต้องการ หรือว่าจะเป็นที่เขาตั้งค่ามาให้แล้วก็จะมีอยู่ 4 โหมดนะฮะมันก็จะมี Comfort มี Sport Sport Plus หรือว่า Eco Mode นะครับผมเนี่ยคุณสามารถที่จะเลือกตั้งค่าได้นะครับผมคุณอยากขับมันขับแรงปี๊ดปาร์ตมุดแซงก็ Sport Plus ไปเลยนะฮะหรือว่าจะขับแบบประหยัดก็ Eco Mode ก็สามารถปรับได้นะครับผมระบบการช่วยเหลือต่างๆนะฮะเช่น ระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับผมระบบควบคุมการ แจ้งเตือนเกี่ยวกับความเหนื่อยล้าของคนขับอ่ะนะก็สามารถทำได้ระบบช่วยเบรกนะครับผมก็สามารถตั้งค่าได้นะฮะในความเร็วต่ำนะในความเร็วต่ำนะมันจะเบรกให้อัตโนมัตินะผมเป็นแบบ Safety City อะไรพวกนี้นะฮะมีให้ในคันนี้ด้วยนะครับกล้องรอบคันไม่ใช่กล้องรอบคันหรอกเป็นกล้องแล้วก็ระบบถอยจอดอัตโนมัติอย่างที่ผมแจ้งไปนะฮะก็สามารถเลือกตั้งค่าได้ เนี่ยมันละเอียดมากแล้วเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะฮะเป็น Command Online เวอร์ชันใหม่ที่ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะฮะใช้งานได้ง่ายขึ้นเยอะแต่ว่าหน้าจอเนี่ยยังไม่ใช่ระบบสัมผัสนะครับผมก็ต้องมาควบคุมที่แป้น controller ตรงนี้นะตรงคอนโซลกลางเนี่ยก็จะมี controller ให้มีแบบหมุนๆหรือว่าแบบ touchpad ก็สามารถเลือกตั้งค่าได้นะฮะอ่ะเรามาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะผมต่อเนื่องจากเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็นหน้าปัดมาตรวัดเรือนไมล์ต่างๆนะครับผมก็จะเป็นแบบอนาล็อกผสมกับหน้าจอ TFT นะครับด้านซ้ายขวาเป็นเข็มอนาล็อกนะครับผมยังคงรูปลักษณ์เดิมอยู่นะก็ยังเป็นเข็มอนาล็อกแบบปกติที่เราคุ้นชินกันนะฮะส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ TFT ที่แสดงข้อมูลการขับขี่ MID นะครับผมคุณสามารถที่จะตั้งค่าได้จาก touchpad ที่พวงมาลัยทางฝั่งขวาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เวลาคุณต้องการที่จะดูข้อมูลต่างๆเนี่ยนะก็สามารถที่จะกด touchpad เลือกได้ว่าคุณต้องการเลือกเมนูไหนนะฮะเนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลระบบนำทางวิทยุ FM AM สื่อบันเทิงก็คือเหมือนตรงกลางนั่นแหละแต่ว่าเป็นเมนูย่อยแยกออกมานะครับผมทำให้คนขับไม่ต้องละสายตาจากถนนนั่นเองนะฮะ เนี่ยมันสะดวกสบายตรงนี้นี่เองนะครับผมลงมาที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของเขาจะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง Nappa นะครับผมผิวสัมผัสเนี่ยผิวสัมผัสมันหรูหรามากๆนะครับผมเนี่ยจับสัมผัสถนัดมือมากคือถนัดมากจริงๆคุณต้องมาลองจับดูนะครับผมแล้วก็มี multifunction ควบคุมเครื่องเสียงแล้วก็ควบคุมหน้าจอ MID นะครับผมทางฝั่งขวามี touchpad ให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนี่ยไอ้ดำๆตรงเนี้ยเห็นปะ เป็น touchpad นะครับผมไม่ใช่ปุ่มนะคุณสามารถที่จะเอานิ้วเลื่อนๆอย่างเงี้ยเลื่อนได้ควบคุมได้เลยไม่ต้องมานั่งควบคุมที่ไอตัว controller ตรงนี้นะฮะคุณสามารถที่จะควบคุมผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผมสะดวกสบายมากๆตรงนี้นะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้า4ทิศทางนะครับผมก้านเขาจะอยู่ด้านล่างตรงนี้คุณจะเห็นก้านเขานะเห็นไหมอยู่ด้านหลังตรงนี้แถวๆนี้แหละ เนี่ยก้านเขานะฮะจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับผมจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะเป็นแบบปรับไฟฟ้า4ทิศทางนะผมมี cruise control ให้นะฮะมี cruise control มี paddle shift นะครับผมก็เป็น option ที่มีอยู่แล้วในรถยนต์รุ่นปัจจุบันนี้นะฮะ Mercedes-Benz ก็มีมาให้ครบหมดนะครับผมไฟหน้าเป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัตินะครับก็สะดวกสบายเนาะส่วนเกียร์ของเขาจะอยู่ทางฝั่งขวาของก้านพวงมาลัยนะเนี่ยอยู่ทางฝั่งขวาตรงนี้นะครับผมนี่คือในส่วนของเกียร์ของเขานะแล้วก็ ยังไม่หมดมันยังไม่หมดมันเยอะมากนะฮะแผงประตูนะครับเบาะของเขาเนี่ยปรับไฟฟ้าได้ค่อนข้างละเอียดนะปรับหัวหมอนปรับพนักพิงปรับความลาดเอียงของเบาะนะฮะปรับสูงต่ำแล้วก็ปรับตัวรองน่องได้นะครับผมรองน่องตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเบาะคุณนั่งแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันสั้นจังคุณสามารถที่จะปรับเพิ่มพื้นที่การรองขาเพิ่มขึ้นเติมได้นะเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็สามารถปรับให้ฝั่งซ้ายได้ด้วยนะครับผมเรานั่งขับอยู่เนี่ยเราอยากปรับเบาะฝั่งซ้ายก็กดให้ไฟมันติดปุ๊บเราก็สามารถปรับเบาะฝั่งซ้ายได้โดยที่ไม่ต้องเอื้อมไปที่ประตูนะโดยไม่ต้องเอื้อมไปที่ประตูนะเนี่ยอย่างผมจะปรับตรงนี้ให้นะครับผมเนี่ยตรงนี้นะดูนะปรับที่รองน่องขึ้นมาเนี่ยคุณสามารถปรับได้จากคนขับเลยโดยที่ไม่ต้องเอื้อมนะฮะไม่ต้องเอื้อมเลยเนี่ยปรับสินี่ปรับแล้ว เห็นไหมมันขึ้นมาแล้วเนี่ยตรงนี้มันดีมากนะฮะเวลาภรรยาคุณหลับเงี้ยคุณอยากเฮ้ยเอ็นดูภรรยาจังเลยอ่ะคุณโหเมียเราหลับแม่งนั่งหลังตรงเลยอยากปรับให้มันเอนก็ปรับได้เลยนะฮะโดยที่ไม่ต้องไปเอื้อมโอบอะไรเขาเนาะมี memory จดจำให้3ตำแหน่งทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมดีมากนะ ตากล้องเพิ่งจะไปนะครับผมเรามาดูตรงกลางกันต่อนะฮะ ในส่วนของตรงกลางเนี่ยถัดจากเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็นควบคุมเครื่องปรับอากาศนะครับผมเป็นแบบ Dual Zone นะแยกอิสระซ้ายขวาปรับนู่นนี่นั่นได้ตามรถยนต์ทันสมัยนะฮะเนี่ยก็จะมีปุ่มเยอะแยะมากมายไปหมดมีนาฬิกาอนาล็อกให้ตรงกลาง1ตำแหน่งนะฮะแล้วก็ปุ่มเมนูลัดนะเอาไว้แบบเข้าเมนูแบบรวดเร็วอ่ะโดยที่ไม่ต้องมาเลือกหมุนปรับอะไรพวกนี้นะฮะเนี่ยมันก็จะมีอยู่ด้านล่างตรงนี้แล้วก็เก๊ะใส่ของเป็นที่วางแก้วน้ำมีที่เชื่อมต่อ USB ให้1ตำแหน่งนะฮะแล้วก็ NFC นะครับผม NFC คือการเชื่อมต่อไร้สายระยะสั้นนะฮะเอาไว้เชื่อมต่อบลูทูธนั่นเองนะเอาโทรศัพท์ที่มีระบบเนี้ยแตะปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อบลูทูธกับเครื่องเล่นเลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งค้นหารายชื่อนะครับผมเพิ่มความสะดวกสบายนะแล้วก็มี wireless charge มีปะวะ มีเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าในสเปคของเขาบอกว่ามี wireless charge นะครับผม แต่โทรศัพท์ที่ผมมีอยู่ตอนนี้แม่งใหญ่กว่าช่องนะฮะ Galaxy Note มันใหญ่กว่าช่องนี้มันชาร์จไม่ได้ มันใส่เข้าไปแล้วมันเอียงๆอย่างเงี้ยมันก็เลยชาร์จไม่ได้นะครับผม แต่ถ้าคุณใช้ iPhone อะไรพวกนี้มันจะน่าพอดีช่องพอดีนะ อ่ะก็ลองใช้ดูก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ controller ตรงนี้ได้พูดไปแล้วนะครับผม ก็จะมีการควบคุมเครื่องเสียงนะฮะ การเปลี่ยนเมนูต่างๆ ที่เครื่องเล่น ม่านหลังไฟฟ้า ก็ควบคุมได้จากตรงนี้ ด้านซ้ายของเขาก็จะมี Dynamic Select เอาไว้เลือกโหมดการขับขี่นะครับผม ปรับระดับสูงต่ำของช่วงล่างนะฮะ ก็ปรับได้ แล้วก็ปุ่มนะฮะ parking นะครับผมเป็นการเข้าซองอัตโนมัติตรงนี้ก็สามารถกดใช้งานได้เวลาคุณหาลานจอดรถเนี่ยหาช่องจอดให้มันถอยเองเนี่ยก็กดก่อนนะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนตัวช้าๆ มันก็จะมีขั้นตอนแสดงขึ้นที่หน้าจอนะ คุณก็ทำตามขั้นตอนเขานะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะ หมดยังน่าจะหมดแล้วนะ ข้างบนมีช่องใส่แว่นตานะครับผมช่องใส่แว่นตา 1 ช่องมีไฟส่องสว่างเป็นแบบ LED นะแสง warm light ดูสวยงาม กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับที่บังแดดมีไฟส่องแต่งหน้าให้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมนี่มีไฟส่องแต่งหน้าซ้ายขวาและที่สำคัญนะฮะมันสามารถที่จะดึงมาอย่างนี้ได้ปึ๊บเห็นไหม มันดึงบังแดดด้านข้างได้นะครับผมแล้วก็มีอันเล็กๆตรงนี้เอาไว้บังแดดด้านหน้า เนี่ยดีไหมดีนะเวลาแสงแดดมันส่องมาเนี่ยเต็มหน้าเราเลยเนี่ยเราก็บังแบบนี้ได้เลยนะฮะมันทำให้เรามีทัศนวิสัยการขับขี่ที่ดีขึ้นนั่นเองแสงก็ไม่แยงตาเราเนาะแล้วก็ใส่กลับไปที่เดิมนะโอเค ภายในก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่ชอบนะท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมเดี๋ยวออกไปสรุปกันด้านนอกครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้ารถยนต์คันนี้นะฮะสิ่งหนึ่งเลยที่ผมชอบนั่นก็คือการตกแต่งภายในที่มันหรูหราแล้วก็ให้ออปชั่นต่างๆมาค่อนข้างเยอะนะฮะค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมสมราคาเขาเนาะวัสดุการตกแต่งก็แน่นหนาดีนะฮะแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆนะครับผมเป็น luxury car ที่น่าใช้มากๆคันหนึ่งเลยอัตราการเร่งก็ดีแถมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมถือว่าเป็นรถยนต์ที่น่าครอบครองมากรุ่นหนึ่งเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมยังติดขัดอยู่ในใจนั่นก็คือระบบ keyless อ่ะทำไมเขาไม่ให้มาวะทั้งที่มันก็ควรจะมีนะในรถยนต์ระดับนี้มันควรจะมีนะ keyless ล็อกประตูอ่ะที่มือจับประตูแต่เขาไม่มีให้อ่ะอันนี้ก็แอบเสียดายทำอะไรไม่ได้แล้วนะฮะเพราะว่าเขาออกมาเป็นแบบนี้เนาะก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะคันนี้ปี 2018 นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ 31,000 กิโลนะราคาจำหน่ายอยู่ที่ 2,149,000 บาทนะครับผมท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ 0901011019 นะครับหรือจะแวะมาทดลองขับก็ได้นะครับผมที่โชว์รูม54วัดถนนราชพฤกษ์นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกด Subscribe สั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะฮะแล้วกดไลค์ถึง10ไลค์นะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะวันนี้ฝากเพียงเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ